เอาล่ะกลับเข้าสู่มวยไทยซุปเปอร์แชมป์นั่นเองนะครับการันตีความมันโดยช่อง 8 นะครับ King of Fighting Sport ครับเดินทางมาถึงคู่ที่ 5 กันแล้วนะครับในพิกัด 73 กิโลกรัมนั่นเองครับนักมวยจากเมืองลิงลพบุรีครับจะต้องเจอกับนักมวยจากประเทศรัสเซียนะครับไปกันที่มุมน้ำเงินเลยดีกว่านะครับน้ำหนักชั่งนะครับ 73 กิโลกรัมครับสูง 186 เซนติเมตรนะฮะอายุ 31 ปีนะครับเรียกว่าสไตล์การชกนี่ถือว่าเป็นมวยหมัดหนักครบเครื่องนะครับมาทั้งเรื่องของอาวุธที่รวดเร็วนะครับสายตาดีเลยทีเดียวนะครับ Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Russia, Sergey Shavin. สูงถึง 186 เซนติเมตรครับได้เปรียบเรื่องของช่วงชกแน่นอนนะครับเอาละครับมาดูตัวแทนจากประเทศไทยในมุมแดงกันบ้างดีกว่าครับมาจากจังหวัดลพบุรีนั่นเองนะครับส่วนสูง 174 เซนติเมตรนะครับน้ำหนักชั่ง 73 กิโลกรัมครับอายุ 29 ปีครับสถิติการชก 74 ครั้งชนะ 48 นะครับเรียกได้ว่าเป็นเก๋าเลยฮะเป็นจอมเก๋าหมัดรีโมทนะครับพร้อมบุกตะลุยบนเวทีของมวยไทยซูเปอร์แชมป์แน่นอนนะครับ Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from Thailand นวมินทร์ ต.บัวมาศ สูงยาวเข่าดีนะครับกับเรื่องของอาวุธนี่ต้องลุ้นกันเลยนะครับคู่นี้นะครับเอาละครับช่วงนี้ไปพบกับผู้ตัดสินครับกรรมการอวยพรเขียวกุ้งครับ
มาถึงคู่นี้ครับคู่ที่ 5 ครับพิกัดน้ำหนัก 73 กิโลกรัมครับโอ้โหใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ นักมวยมุมแดงนวมินทร์ ต.บัวมาศวันนี้จะพบกับนักมวยจากรัสเซียเซอร์เกย์ซาวิน
วัย 29 ปีครับ 174 74 ครั้งชนะ 48 ครับนวมินทร์ ต.บัวมาศลูกศิษย์ของณรงค์วัดบัวมาศครับ หรือว่าดำตอบัวมาศนะครับอยู่ในเวทีครับขณะนี้ อ่ะไปดูคู่ต่อกรครับ
คู่ต่อกรของนวมินทร์นี่ก็คือเซอร์เกย์ซาวินครับนักมวยจากรัสเซียวัย 31 ปี สูง 186 เซนติเมตรนะครับ ต่อย 25 ชนะ 19 แพ้ 6 ครั้งปัจจุบันซ้อมอยู่ที่ค่ายสอจิตภักดีครับ โอ้สูงจริงๆครับวันนี้เซอร์เกย์ซาวิน
ก็สังเกตเชือกเส้นที่ 4 นะครับแค่ราวนมหน้าอกแหละครับ อวยพรเขียวกุ้งครับขึ้นทำหน้าที่อีกครั้งหนึ่ง จากรัสเซียครับรายนี้ โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่า2คู่มวยหญิงที่ผ่านมานี่ครองใจแฟนๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกหมุน back kick ของอุมาโรวาครับจากรัสเซีย ส่งขวัญใจสอตะวันรุ่งหลับยกแรกแล้วเมื่อสักครู่ครับ แอนเจลี่ชางครับลูกศิษย์ของเสียแขกครับ ตื้อระเบิดเถิดเทิงจริงๆครับ
นี่เป็นรัสเซียรายที่ 2 นะครับ
ครับ
เซอร์เกย์ซาวินรางวัลพิเศษจากบริษัทไทยนครพัฒนายังรอแจกอยู่นะครับใช้ศิลปะไม้มวยไทยน็อกคู่ต่อสู้เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับแอนเดอร์ซินมอบให้ 10,000 บาทนะครับถ้าจระเข้ฟาดหางแอนเดอร์ซินมอบให้ 30,000 บาท
คู่หน้าห้ามพลาดครับ แพทริกธีรพงษ์เคลเนอร์มาแล้วครับลูกครึ่งไทยออสเตรเลียนะครับ
แต่ว่าคู่นี้ต้องจับตาดูดีๆนะครับพิกัดน้ำหนัก 73 กิโลกรัมครับ ร่วงได้หลับได้หล่นได้ครับ
โอ้โหสูงจริงๆครับคู่ต่อสู้ เซอร์กี้ชารินนะครับ อวยพรเขียวกุ้งยังต้องเขย่งเลยครับ เตือนกฎกติกา เป็นบรรยากาศสดๆครับทางช่อง8ครับแต่ว่าเป็นระบบปิดนะครับภายใต้กฎของสบคครับ มีเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทั้งนั้นนะครับในสนาม
วันนี้คู่เอกของเรานะครับเพชรทวี ส.กิติชัยจะเจอกับแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งครับเชียร์ซอสคาบูตอฟ
ครับงานหนักพอสมควรครับ คาบูตอฟนี่น็อกนักมวยไทยมา2รายติดแล้วนะครับ เรียนย้ำแฟนๆหน้าจอช่อง8ครับรวมถึงแฟนๆที่ชมอยู่ทั่วโลกแล้วครับ ไปไหนก็อย่าประมาทครับพกเจลล้างมือไว้ด้วยนะครับสวมแมสตลอดเวลาครับ หมั่นล้างมือบ่อยๆอย่าเอามือแคะปากแคะจมูกนะครับ มือนี่ถือว่าไปจับสัมผัสสิ่งสกปรกมาเยอะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับไปบนเวทีครับ ใช้ชีวิตอย่าประมาทครับเหมือนกับใช้รถใช้ถนนช่วงมหาสงกรานต์เช่นเดียวกันครับ บนเวทีก็เหมือนกันถ้ากาดตกนี่ถึงก้านคอได้นะครับอาวุธมวยไทย
งานนี้ต้องบอกว่านวมินทร์นี่ต้องแหงนหน้าต่อยเงยหน้าต่อยแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าสั้นกว่าเล็กกว่าพอสมควร
นาวมินนี่ก็หลายแบบครับทั้งสากลทั้งมวยไทยครับ ก็มาหายใจไว้ที่นี่อยู่บ่อยพอสมควรครับ
เตะหลุดไปครับยังมีลูกถีบครับนวมินทร์ โอ้โหกำปั้นขวาครับเริ่มมาแล้วครับ กำปั้นนี่หนักไม่ใช่เล่นอยู่แล้วครับนวมินทร์สอยนักมวยต่างชาติร่วงมาแล้วหลายรายครับ เซเกซาวินก็ยังไม่ได้โชว์ทีเด็ดที่ขาดอะไรครับ ตั้งรับทางด้านของนวมินทร์เดินเข้ามา
นี่ครับกรรมการเตือนทันทีนะครับ อวยพรเขียวกึ่งบอก fighter fighter ครับ ภาษาอังกฤษวันละคำไปด้วยครับกรรมการ ครับ ไม่แน่ครับช่อง8อาจจะโกอินเตอร์ครับ เจาะขาครับทางด้านของนวมินทร์
โอ้โหฮุกซ้ายครับเมื่อสักครู่ ตีหน้ายักษ์เดินเข้าหาครับนวมินทร์
โอ้โหเล่นของสูงเลยครับ มาเตะยัดท่อนแขนเลยครับ
เริ่มจัดหนักแล้วครับ
แม่เมื่อสักครู่ fighter ตอนนี้ no dance no dance แล้วนะครับ ไม่ธรรมดาครับอวยพรเขียวกึ้ง ประภัยประเทศยังอายเลยครับ fighter กับ no dance แล้วครับสองคำครับ ก็ผสมปนเปกันไปครับภาษากีฬานี่เข้าใจง่ายครับ
แม่มี
ครับซ้ายตัดลำตัว เคาะชายโครงจิ้มหน้าครับ นวมินทร์ขู่แล้วครับ
ก็ยังเฉยๆครับเซเกซาวิน มีแค่หมัดซ้ายยาวๆครับทิ่มออกมา
<laughs> อวยพรเขียวกุ้งบอกชกหน่อยชกหน่อยครับ
โอ้โหกระแทกยับซ้ายครับ ลูกเตะยังไม่เห็นครับ แหมอย่างนี้นวมินทร์ใส่แล้วครับ
ครับมาแล้วครับมาแล้วครับขู่เลยครับนวมินทร์ แม่ต้องขย่งครับครับสวนบ้างครับ ซาวินสวนบ้างครับ ลงขาอีกแล้วครับ ขึ้นหน้าลำตัว
แม่ต่อยหน้าแกลำบากนะครับ โดยความที่สูงยาวครับ
ไม่เป็นไรครับค่อยๆโหลดลงมาครับ ต้องสับล่างก่อนครับนวมินทร์
โยกสร้างจังหวะโอ้โห
ดอกนี้ครับ แม่เสียงดังฟังชัดครับ ไม่ต้องอาศัยไมค์บูมเลยครับขวาของนวมินทร์เบิ้ลอีกทีหนึ่ง
กลับมาที่เดอะบาซาร์เธียเตอร์รัชดาภิเษกครับแม่ตอนนี้ครับมุมน้ำเงินนี่ติวเข้มเลยครับ บอกว่าให้ขยับเข้าต่อยนะครับแล้วก็ยังหนีเยอะ แมีเล่นกล้องเลยครับไปชมภาพช้ากันเลยครับ นี่ครับหมัดขวาครับเข้าไปหมัดหนึ่งแต่ว่ายังไม่สะเทือนครับยังเป็นปลายหมัด แหมรุกไล่เหลือเกินครับนวมินทร์
ต้องขย่งครับต่อยหน้านี่ไม่ได้ครับน้ำหนักหมัดจะน้อยลงไปครับต้องตัดสีข้างต่อยลำตัวไว้ก่อนครับนี่ครับเป็นปลายหมัดครับ คู่ต่อสู้นี่สูงจริงๆครับนวมินทร์นี่174ครับ คู่ต่อสู้186ครับ ว่ากันต่อครับยก2มันมียุทธศาสตร์ยุทธวิธีอยู่ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ แม่อะไรครับ อย่าบอกว่าใส่คอนแทคเลนส์นะครับคุณมารุต
โอเคไม่มีอะไรครับ เช็คความเรียบร้อย
<laughs> เสียววาบเลยครับ นี่ครับอาจารย์อวยพรเขียวกุ้ง fighter no dance ครับเตือนอีกครั้งหนึ่ง ครับ ต้องลุยแล้วครับทั้งคู่
เริ่มประเคนมาแล้วครับทางแข้งซ้ายแข้งขวาครับนวมินทร์ ดูเชิงยกแรกพอครับ 2-3 ลุย
ค่อยๆเลาะไปเรื่อยครับทางด้านของนวมินทร์ครับ
แม่เซอร์เกย์ซาวินวันนี้มีแต่หมัดหน้าครับหมัดยับครับ
อยากจะเป็นผู้ชนะต้องเปิดเกมครับ รายการที่นี่ ต้องเปิดเกมครับ ประเภทถอยหลังปูเลงปูเลงปูเลงนี่กรรมการไม่ชอบครับไม่ถูกทรงครับ
อย่างนี้นวมินทร์ต้องสับครับ แม่กระโดดเข้าเตะเลยครับ เข้าไม่ถึง แม่ยังมียับซ้ายครับขวาตรงมายังไม่โดน กระโดดจะปักศอกครับ ยังไม่รีบครับเซอร์เกย์ซาวิน แม่วันนี้เป็นนักชกอารมณ์ดีนะครับ ไม่เร่งไม่รีบมาเรื่อยๆตามจังหวะ เริ่มมีแข้งขวาแล้วครับ ต้องจิ้มลำตัวแล้วครับนวมินทร์ต้องโหลดครับ แม่เข้าไปใกล้นี่แกก็โยกหลบหมัดนะครับ ทำเป็นมวยสากลไปเลย
คิดได้แต่อาวุธไม่ไปครับซาวินครับ
แม่วันนี้ก็เหนื่อยนะครับนวมินทร์กว่าจะหาตัวเซอร์เกย์ซาวินเจอ เล่นงานลำตัวครับสับล่างสลับไปด้วย เกาะวงในก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับ
แม่ต้องมุดเข้าไปครับนวมินทร์ครับข้อสำคัญครับต้องเตะหนักๆครับ เตะหลังเท้าเปี้ยป้าเปี้ยป้านี่แค่แสบๆคันๆครับ อ้าวเจอศอกหน้าของ ซาวินแล้วนะครับ
เข้าไปต้องระวังนะครับ
ซาวินเองก็ เหมือนจะกล้ากลัวครับ ยังไม่เต็มสูบไม่เต็มถังครับแม่ เสียดายหุ่นเหลือเกินครับ เสียดายช่วงครับ
ก็ยังหาช่องเจาะเข้าไปไม่ได้นะครับนวมินทร์ ด้วยความยาวของเซอร์เกย์ซาวินเลยครับ ผ่านยก2ครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันอีกทีนึงครับ มวยคู่ที่5วันนี้นะครับนวมินทร์ต่อโบมาศครับ แหมเดินลุกไล่เซอร์เกย์ซาวินนี่ยังไม่จนมุมครับ ไปดูภาพช้ากันเลยครับ
เตะยัดท่อนแขนครับดูครับนี่ครับ ซ้ายทีขวาทีครับขณะที่เบ้าตาของนวมินทร์ ด้านขวาก็มีอาการบวมๆเหมือนกันครับเจอซ้ายกระแทกเจอขวาดอกนี้ครับ สาวินนี่ถ้าแกเดินอัดนี่น่ากลัวเลยนะครับ รูปร่างดีโครงสร้างดีครับเติมหัวใจเข้าไปหน่อยครับ บนสังเวียนเลือดนี่ต้องมีวิญญาณเป็นเพชฌฆาตครับ นี่เป็นรูปแบบของเกมการกีฬาครับไม่ได้ทะเลาะกันนะครับ มีกฎกติกามีแพทย์สนามชัดเจนครับ มีกรรมการตัวบนคอยเซฟอันตรายเอาไว้ไปบนเวทีครับ
เอาละครับระฆังยกสุดท้ายดังขึ้นเลยครับ เปิดฉากเดินเตะก่อนเลยครับนวมินทร์มีเวลาอีกไม่มากครับ3 นาที ต้องอัดหนักๆต้องแจกแรงๆนะครับ เดินเบียดเข้าไป
แม่หุ่นอย่างสาวินเนี่ยถ้ามาเป็นพ่อพันธุ์คนไทยแล้วน่ากลัวเลยครับ ได้รูปร่างได้โครงสร้างครับ
กลหนักซะแล้วครับเซเกซาวิน ต้องใช้ลูกหนักตื้อเลยครับนวมินทร์ แข้งขวาเริ่มจะเข้าแล้วครับเริ่มจะหนีไม่ออกแล้วครับ
อ้าว นั่นแหละครับ เป้าหมายชายโครงครับ ตัวเตี้ยอย่าไปใฝ่สูงครับเตะต่ำๆพอครับอาวุธนะครับต้นขาลำตัวเตะเข้าไปครับ ยังไงก็โดนครับ สาวินดูแล้วดูจะเหนื่อยเอื่อยๆไปแล้วครับ
พี่เลี้ยงตะโกนครับยาวๆไปเลยครับทางด้านของนวมินทร์ แม่เพิ่งจะคลำเป้าเจอครับยก3
ช่วยกันเชียร์ครับ <laughs> ทีมงาน กุยช่ายซ้ายตรงครับทีมงานครับบอกวางแข้งแม่นๆวางแข้งแม่นๆเหมือนจะเป็นเพื่อนกันแล้วครับ
แม่จังหวะยังไม่มีครับเซเกซาวินเดินเข้าหาบ้างครับ แข้งซ้ายมาก็ยังทนได้ครับ แม่ออกมาผ่อนซะแล้วครับนวมินทร์ หลังจากชุดแรกนี้โอ้โหทำได้ดีครับ ถ้าออกต่อเนื่องนี้ทางด้านของเซเกซาวินนี่ก็มีกลัวเหมือนกัน
ดิสเบรกยาวๆเลยครับถีบแน่ จะโชว์ม้าดีดกะโหลกครับแต่ม้าขาสั้นไปหน่อยครับ ดีดไม่ถึงกระโดงคาง
เอาละครับให้เซเกซาวินเดินเข้ามาบ้างครับ วงในโอ้โหมีศอกครับ ทีเด็ดยังมีครับ ถ้าคิดจะสู้ถ้าคิดจะออกอาวุธครับเซเกซาวิน แม่เดินเอาละครับแม่มารุกเอาช่วงนาทีสุดท้ายครับ ทันไม่ทัน มาตั้งรับแล้วครับนวมินทร์
นวมินทร์วันนี้ก็มาเสริมเวรแทนทางด้านของ นักมวยค่ายคงสิทธาเลยครับคุณมารุตครับ
มาแทนสลาตันคงสิทธานะครับ
ก็ต้องเห็นใจครับแล้วเจอคู่ต่อสู้ใหญ่ๆแบบนี้ครับ แม่เสียดายหุ่นสาวินจริงๆครับ
มีได้ขยับขู่ครับเซเกซาวิน
ครับ อีกเครื่องเดียวครับ โอ้ดูครับเตะจนแข้งขาตัวเองขยโยกขยเยกครับซาวินเดินไม่เต็มฝ่าเท้าเลยนะครับ ครับครบ3ยกครับอาวุโสน้อยกว่าครับทางด้านของนวมินทร์29ครับ ซาวินนั้น31แล้วเป็นเพื่อนกันครับจบแล้วครับไม่มีอะไรค้างคาใจครับ ก็ใส่กันเต็มที่ครับ มาเข้าเวรแทนด้วยครับวันนี้
ไป เอาละครับไปชมภาพช้ากันครับยกที่3ที่ผ่านมานี่ครับแหมรุกไล่ในช่วงต้นยกของนวมินทร์นี่ครับ ทำเอาเซเกซาวินนี่มีวูบวาบเหมือนกัน
เตะและโดนเกี่ยวครับ ยกติดบังครับ โอ้โหจะหั่นศอกลูกนี้ครับ พร้อมแล้วไปพบคุณเอ็มครับเชิญครับ
นี่แหละครับศิลปะของแม่ไม้มวยไทยครับสุดท้ายชกกันครบแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกันนี่แหละนะครับเอาละฮะผลการตัดสินอยู่ในมือผมแล้วเรียบร้อยนั่นเองครับผู้ชนะจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ Ladies and gentlemen, the winner goes to red corner นวมินทร์ ต.บัวมาศครับตัวแทนจากลพบุรีประเทศไทยนะครับวันนี้ทำเอาแฟนหมัดมวยนะครับยิ้มกันใหญ่เลยวันนี้ครับคนไทยทำผลงานได้อย่างสุดยอดนะครับและก็ต้องให้กำลังใจกับเซอร์เกย์ ชาวินครับนักมวยจากรัสเซียนะครับที่ชื่นชอบศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาสู้กันบนเวทีมวยไทยซุปเปอร์แชมป์แห่งนี้นั่นเองนะครับเอาละครับเราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับอีกสักครู่ไม่ควรพลาดครับขวัญใจช่อง 8 ของเราครับแพทริกธีรพงษ์เคียวเนอร์นะครับกลับมาขึ้นชกนะครับรายการเราอีกครั้งหนึ่งครับเจอกับเพียรโสภาจากกัมพูชาสักครู่เดียวใน The Excitement of Muay Thai มวยไทยซุปเปอร์แชมป์
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์